เย้เอ้ว เอ้ว สโนไวท์ โอเคเอาละค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Snow White กันนะคะ
จงผิวปากทำงาน
Snow White ที่คุณคิดเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าชีคนนี้คือต้องมาแทนการ woke ของดิสนีย์ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นจงผิวปากทำงาน ราชินีใจร้ายเหรอ จะมาสู้กับฉัน มาเลยค่ะ มาเลยเจ้าหมีภูมาให้ฉันจัดการสักทีนะหมีเอาหมี่ย่างไหมหมี่ย่างไหมถ้าหมี่ย่างก็คือต้องเป็นจัสมินเท่านั้นคือระดับง่ายยังไม่รอดเลย อีบ้าฉันจะจัดการแกให้ดูเองนะอีหมีโสโครกชั้นต่ำฉันคือเจ้าหญิงนะคะแห่งอาณาจักรนี้ฉันต้องการตามหาเจ้าชายฟอเรนเท่านั้นน่ะเข้าใจไหมอีหมีโสโครก แกเจอแน่เลยนะฉันจะกินแก ได้ก็มาสิฉันจะกินหัวแกก่อนเลยอันดับแรกนะอีแก นี่ไงล่ะ ต่อเนื่องค่ะ หมีอะเผามันเผามันแม่รถมาก ไปค่ะ เลเซอร์อะไรของมึงฮะ นี่ไงล่ะ เผามันเผามันเผามันเผาเผาเผาจิ้ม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  มาค่ะเผามัน นี่ไงล่ะจิ้ม จิ้ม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 อ๋อ อ๋อ โอเค กูเป็นเจ้าหญิง กูเป็นเจ้าหญิงนะเว้ยมาดิไปสับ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  หมีทอด ไปเฮ้ยเผามันเผามัน หมีภูกูไม่ไหวกับมึงนะคะกูไม่ไหวกับมึงแล้ว กูจับเลยจับมึงเผาดิ สับไปสับไปสับไปไปต่อ นี่ไง เผามัน ยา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 นี่แน่ขวาซ้ายขวา X มาเลยค่ะ เย้ นี่ไงล่ะ
Fatality. Mileena wins.
ไอ้พวกสัตว์หน้าขน <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คือกินขี้หมีเหรอคะ สโนไวท์เนี่ยเขายังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเขาสามารถแปลเป็นสัตว์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนรักสัตว์มากๆนะคะ เตรียมพร้อมหนูย่างแล้วก็มาซิมก็ซิมวะ เริ่ม มา ฉันจะจัดการแกนางหนูโสโครกแกไม่รักสัตว์เหรอฉันไม่เคยรักสัตว์อยู่แล้ว นี่ยังไงล่ะ <laughs> ฉันไม่รักสัตว์หรอกนะจ๊ะ <laughs> คนแคะฉันก็กินมาแล้ว แค่หนูตัวเดียว ฉันก็กินได้เหมือนกันนะคะ นี่ยังไงล่ะ เผามัน สับ ไปสับ ถอนขนมาซะ ไม่ นี่ไง นี่ไงล่ะคะหนูอะไรหนูอะไรหนูอะไรหนู เผามันหนูย่าง ไอ้หนูสอง เลย อ๋อโอ้ยโอ้ยมึงไปเฮ้มา เผาแม่มันสิวะ จงผิวปากทำงาน
จงผิวปากทำงาน
เฮ้ยหือกูทันไปเผามันเผามัน ยักษ์ อีหนูโสโครก กูจับมึงบ้าง นี่ไงล่ะ ซ้ายลงปี อุ้ยกดไม่ทันอ่ะ โอ้ย ไปเผามัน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  อุ้ย เยอะ อีกา มันขโมย หลายรอบแล้วเผามันกูจะกินหนูย่าง หนูย่างวันนี้เมนูหนูย่าง นะคะ ฉันไม่ยอมให้แกมาทำร้ายฉันง่ายๆหรอกนะคะ เผามันเฮ้ย เข้าไปในเตาเผาซะ บอกให้เข้าไปในเตาเผา ฮะ มืออีกรอบนึงเลยไป จัสมินรสมาก นะคะฮึบฮึบไปค่ะฮึบฮึบไปค่ะฮึบฮึบไปค่ะฮึบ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  เผามันเผามัน บอกให้เผามันไงวะเผาไอ้ กู โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ใครที่มาดูว่าโอ้ย มึงมาสิคะมึงมาสิคะ อีหนูผดออกมาจากตรงนี้เลยเหรอวะฮะ มา โอเคอย่าเย้เอ้ว สโนไวท์ ร่างที่แท้จริงของแกเหรอ
The woman was too stunned to speak.
วันนี้ฉันจะกินลิง แล้วก็กินเสือ ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน จัดไป แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะ <laughs> เริ่มเลยนะคะ
When you surrender or die.
ฉันจะกินแกไอ้ลิง มาเลยค่ะฝีดาษลิงฉันไม่สนใจหรอกฉันจะติดหรือเปล่าแต่ฉันจะกินแกเข้าใจไว้ด้วยนะ
Round 1. Fight!
ฮะ ไป อีกวานอนวานอนเหรอฮะวานอนใช่ไหม อุ้ยสเต็ปอะไรวะเนี่ยทุกคน
ว้าว
เผามัน เฮ้ยมันเก่งเหรอ อีวานอน ตุนหงอคงใช่ไหมมึงตุนหงอคงเหรอคะ ตุนหงอคงเหรอ แย่แล้วสิ เจ็บหัว ไป สับ ฝีดาษลิง ถอนขนมันซะไปเผามัน กลับไปที่ของแกซะ อุ๊ยสะเก็บขาเราเผาเผาอีกเผาอีก โกรธแล้วนะเข้าใจหรือเปล่า
Two. Fight.
สับสับสับ นี่ไงล่ะเผามันนี่ไงเผาไปฉันต้องการอ้ายมันขัดขืนเอาสินะ ไป จัสมินสับมันซะ ไปดีมากจัสมินค่ะ แยกก็ ฝีดาษลิงใช่ไหม ไอพวกสัตว์เดรัจฉานนี่นะ ไปเผามันซะยังไม่สุกเต็มที่ฉันต้องการเนื้อแบบ well done เท่านั้น ฉันกลัวฝีดาษลิงเข้าใจไว้ด้วยนะ เอ รัวต่อ มันเอาไว้รำต่อ รำต่อรำต่อไปปึ้งไปค่ะมาเย้ มาใกล้ๆฉันนี่ อิว นี่แหละค่ะคือร่างที่แท้จริงของ Snow White ทุกคนค่ะ อันนี้คือร่างที่แท้จริงของ Snow White แต่ว่าต้องระวังฝีดาษลิงด้วยนะคะเดี๋ยวจะติดต่อกันได้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของยัยสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ